ก่อนอื่นนะฮะ ก่อนที่จะชมคลิปเนี่ยอย่าลืมนะครับ ผมขอฝากแฟนเพจไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ย ฝากกดไลค์นะฮะ แล้วก็กดติดตามเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะ เพื่อจะได้ติดตามรับชม live stream เกมจากในแฟนเพจของผมได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ เอาล่ะครับ สวัสดีครับทุกๆท่านพบกับผม DelZine นะฮะ และวันนี้เราก็กลับมาอยู่เกม Kirby Nightmare in Dream Land ในเกาะไอศครีมไอแลนด์นะฮะ เกาะไอติมของเรานั่นเอง เย้เย้เย้นะฮะ ก็ขออภัยที่วันนี้ลงดึกหน่อยนะครับ ก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมไปหยุดพักผ่อนมานะฮะ วันวันหนึ่งเนี่ยผมต้องหาวันหยุดพักผ่อนกันบ้างแหละ แหมเครียดฝึกงานมาเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย มันก็ต้องหาอะไรพักผ่อนหย่อนใจบ้างนะฮะ มาเราจะเข้าประตูแรกเลยดีกว่า ไปเลยฮะ ในเกาะไอศครีมนี้จะมีอะไรบ้าง จะโอ้โหระเบิด ใช่เราลืมเลยว่าที่นี่มีระเบิดโอ้โห มาแล้วฮะ มาแล้วโอ้นี่แน่นี่แน่อุ้ยเดี๋ยวก่อนมียาคูฮะ มีร่างพาราซอ นี่ร่างล่มกันแดด สุดโหดกระโดดยิงวู้ฮู้ออกมาแล้วฮะ แค่นี้ก็กันระเบิดได้แล้วทำอะไรไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าวิวโอ้จ้าโอ้ไม่ไม่ไม่โอ้ยจะจมน้ำจะจมน้ำเฮ้ยจะ เกือบแล้วฮะแฝงร่าง เข้าประตูไป เย่โอ้โดนฟันยับเลยนะ มาหน่อยแน่ อีแน่ แค่เดินชนล่มแค่นี้ก็โดน damage แล้วฮะนี่ตีทีกระเด็นฮะเฮ้ยเดี๋ยวแคลส แขก็ทำอะไรผมไม่ได้ฮะ ไปฮะเข้าประตู หุยเจอร่างทอร์นาโดเอาออกเลยฮะแปลงร่างทอร์นาโด ยอ มาฮะเราจะแบบต่อเนื่องทอร์นาโดแบบต่อเนื่องต่อเนื่องไหนดูซิว่าตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าตรงนี้ไม่น่าจะมีทางลับอะไรนะฮะไปเข้าไป สู่ที่หนึ่งยะฮ่าเอาจะโอ้โห ไม่ถึงเหรอ โถ่เอ้ย ได้อีก 5,000 ฮะ ไม่เป็นไร 5,000 หน่อเปิดประตูไปฮะเย่ ไหนตรงนี้โอ้ตรงนี้มีมินิเกมฮะเข้าไปเลยตรงนี้ Kirby Air Glide นั่นเองฮะมา เรามาเล่นสไลเดอร์ของแบบฉบับ Kirby กันดีกว่านะฮะมาเราจะโอ้ยลืมกด <laughs> โถ่ลืมกดอุ้ยจะโอ้ยโอ้ยโดนเส้นดำไม่ได้ฮะเราต้องเว้นระยะดีๆแล้วก็ อัด speed turbo ย่า มันแหวนใส่แว่นนะใส่แว่นมันนี่อุ้ยไม่ทันละมั้ง ไม่ทันแล้วโอ้โหไม่น่าเลยฮะไม่น่าเสียท่าตั้งแต่เริ่มต้นโอ้โหไม่แม่นเลย เอ้า นี่ขนาดไม่แม่นนะเนี่ยผมเข้าที่1เหรอ โอ้ อะไรจะโหดขนาดนี้ฮะแม่ หัดแว้นกับเคอร์บี้นะครับชื่อมินิเกมที่ผมตั้งขึ้นเองนะฮะเอาละฮะเราจะเข้าสู่ประตูที่2กันเลยดีกว่าไปฮะไม่ทำให้เสียเวลาหูดูโอ้ยโหไม่โดนใครเลย มานี่มานี่ทางระเบิดไปซะ เฮ้ยน้ำนิโดนิโดอุ้ยเกือบแล้วฮะ โอ้ยเราก็อยากได้นิโดเหมือนกันน่ะไม่เอาดีกว่าฮะไป ตืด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 โอ้โหเพลงนี้โคตรเพราะเลย ด่านนี้เพลงเพราะฮะชอบจังเลยบินไปไหนแล้วน่ะ โอ้ยบินไปสู่อีกเกาะแล้วเย่เรามาถึงที่นี่แล้วนะฮะมันมี3 skill ให้เราเลือกระหว่าง Spark Fire แล้วก็ซอนะฮะ เราขอร่างไฟละกันมาเราจะไปพ่นขี้ปากใส่โอ้โหวิลลี่วิลลี่โอ้โหโดนนี้ต้องเผายางฮะนันยางเผายางมานั่งยางดีกว่านี่เผายางครับเผายาง ยับแปลงร่างเลยฮะแปลงร่างเป็นร่างวิวเย้แว้นอีกแล้วฮะเคอร์บี้มีแต่ร่างแว้นไปครับโอ้โห เก็บยาคุไปฮะโอ้โหชนตายเลยฮะตนจ่อเฮ้ยจะนี่แน่ไป ชนแบบ combo อย่าเอาเฮ้ยผิดไอ้หนูผิดโอ้จ่ออุ้ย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 โดนเฉยเลยไม่นะไปฮะแวนต่อเฮ้ยโอ้โหเกือบตายครับมาถึงสุดจดไปแล้วสู่ที่1ไม่ถึงอีกเหรอ เฮ้ยทำไมคราวนี้ไม่แม่นเลยวะ เย่ได้อีก 5,000 ฮะ ฮ่า เยี่ยมเลยโหมีมินิเกมตีระเบิด PUBG อีกแล้วฮะไปตี เลเวล1กระจอกมากมาฮะตบไป สู่พี่แดงฮะพี่แดงตบให้พี่เหลืองพี่เหลืองตบให้พี่เขียวเอามันย้ายฝั่งกันเหรอโถ่นี่แน่ตบแบบฉับไว นะโอ้โหโอ้โห forehand ฮะ forehand ใส่พี่แดงพี่แดงตบให้พี่เหลืองฮะพี่เหลืองโอ้โหอย่างไวอย่างไว ตายโดน bomb เอาคนอื่นมาแทนแล้วฮะจะอุ้ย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 อย่านะอย่าเฮ้ยอย่าลุมดิพี่แดง ลุมหมอวาง bomb ไปซะ ไปนะตบเข้าไปฮะพี่เขียวตบให้ผมผมจะตบให้พี่เขียวยังไงเนี่ยต้องหวังพึ่งฝั่งนู้นแล้วฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหตบกันไวมากครับ forehand เรียบร้อย ชนะแบบ ง่ายดายเลยอ่ะได้มีอีก3ชีวิตแล้วไปกันต่อฮะสู่ประตูที่3เย่เข้าไปเลยแว้นไปเลยโอ้โอ้โอ้อย่าพาราซอลอย่าทำอย่างนี้ไปโอ้ตรงนี้มันแปลกๆฮะทำไมมันไม่มีเกาะอะไรเลยเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีอะไรฮะมีน้ำ แล้วก็นี่เลยพังประตูเข้าไปรู้สึกว่าด่านโอ้ด่านนี้วิวไม่น่าจะรอดฮะเอาล่างซอสมาซอส นี่แน่มานี่เข้าประตูไปโอ้ UFO UFO จะโอ้ มา เยี่ยมไปเลยพวก เราเอาอีกได้ไหมฮะ โอ้มันไม่มาแล้วฮะ UFO มีแค่ครั้งเดียวด้วยอ่ะช่างมันเราไม่เอาฮะแหมไม่เอาก็ได้เอาร่างดาบก็ได้ไม่สนใจหรอก เรียบร้อย ไปเข้าสู่ประตู เข้าดิ เข้ามาแล้วฮะ ตรงนี้มีน้องปลาอยู่นี่น้องปลากวนประสาทพี่เหลือเกินไปฮะว่ายไปเราต้องฆ่าปลาครับ โอ้โห ปลานี่เป็นตัวที่ผมเกลียดที่สุดเลยสำหรับเกมนี้นะฮะมันทำให้ร่างผมหายมาตลอดเวลาเลย กินนี่นะกินแมลงวันเฮ้ยทางนี้มีอะไรน่ะ ทางนี้มีทางลับเหรอจะ ไปไหนจ๊ะทางนี้บอกมาทางนี้มีอะไรเจ้าอ้าว ไม่มีอะไรเอ้าผมโดนป้ายยาก็โถเอ้ย เอ้าเข้าประตูเจอเมทาไนท์ฮะเฮ้ยเจอแก๊งพวกเมทาไนท์นี่เฮ้ยกินก่อน กินก่อนอย่าเพิ่ง กินปิ้วปิ้วไปเลย ไอตัวนี้ไอตัวนี้อย่าเพิ่งนะไอตัวขวานเฮ้ยนี่แน่เอ้าเฮ้ยโดนอะไรวะโอ้โดนลูกตุ้มฮะอย่าโอ้ โดนหอกไฟฟ้านี่แน่โอ้ยโอ้ยอย่านี่เลยกินซะเลยกินกิน กินกินกินอย่างเดียวหิวหิวอีกข้างล่างนี่ก็เหวี่ยงอย่างเดียวเลยฮะแหม ไป เอ้าไม่มีอะไรเลย มาแค่เนี้ย มาแค่นี้จริงจังเหรอโอ้โหเก็บยาคูกันฮะ ไปต่อไปกันต่อ ไปเฮ้ยทางนี้โอ้โหสู่จุดจบไวไปนะฮะเข้าไปเลย ยาส่วนที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง เรียบร้อยฮะ ตื่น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  เยี่ยมสุดๆไปเลย อ่าฮ่าประตูที่3ก็ผ่านไปแล้วนะฮะ เย่ ผ่านแบบ complete ได้อย่างง่ายดายเฮ้ยทางนี้มีพิพิธภัณฑ์อีกแล้วฮะ เข้าไปจะเจอร่างอะไรเนี่ย โหมีร่างไฟกับร่างเลเซอร์ฮะมาขอใช้ร่างเลเซอร์แล้วกันนะฮะ แล้วเราจะไปประตูที่4อย่างไวเลยเข้าไปจะเจออะไรเนี่ยปิ้วปิ้วไม่โดนฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแมงแรงวันเยอะเหลือเกิน ไหนดูซิทางนี้มีอะไรอ่ะมีหมูหมูหมูนี่แหละยิงเลเซอร์ใส่หน้าเลยครับอ้อโอ้โหพุ่งชนด้วยหมู attack เหรอฮะหมูนั่นเอ้ยเอ้ยหมูหมูอย่าหมูอย่ายุ่งหมูอย่ายุ่งมาเก็บหนึ่งชีวิตแล้วฮะ แล้วก็รีบออกไปเลย มาดูกันว่าจะโอ้โหโอ้อย่าโอ้ยขอโตเมโต้โอ้ขอบคุณครับ นี่แหละเฮ้ยนี่เฮ้ยเกือบโดน spark แล้วอย่าวันโดดีอู้ไม่โดนแล้วฮะไม่โดนไม่โดนนี่แต่ยิงแมงวันโดนนะ โอ้โหมี3ร่างให้เลือกอีกแล้วฮะ ระหว่าง Parasol Fire แล้วก็ Stone แต่เราไม่เอาแล้วรอบเนี้ยดูซิว่าเราเจออะไรอุ้ยเจอตัวนาฬิกายิงเลยยิงปิ้ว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 มายิงยิงอย่างเดียวโอ้ โอ้เจ็บเจ็บเป็นไงล่ะ Star Wars ไหมล่ะแปลงร่างเป็นร่างใหม่ฮะ ร่างใหม่เนี่ยสามารถใช้ได้แค่3ครั้งเท่านั้นนะฮะมาเราจะมาลอง skill กันนะฮะว้าวเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งเฮ้ย ไปแล้ว2ฮะ มาดูครั้งที่3นะฮะครั้งที่3จะเป็นยังไงแหว หายเกลี้ยงหมดเลยร่างผมจะเอายาบ้างอะไรบ้างนี่ก็อดเลยฮะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้นี่เราต้องเอาขวดยาคุอู้เกือบโดน spark ฮะมาเราวิ่งมาทางนี้ดีกว่านะฮะ วิ่งสู่จุดสิ้นสุดโอ้ยไม่เหนื่อยละลืมหนึ่ง up ได้ไง เราวางไปตรงไหนแล้วเนี่ยทะเลทรายเหรอฮะ มีแต่ลูกปืนทั้งนั้นเลยเฮ้ยมีประตูทางลับครับ โอ้มีแกไม่เอาแล้วฮะยาคูเรามีเยอะแล้ว ไปเก็บไปก็เท่านั้นแหละมีน้องบางคนเนี่ยบอกว่าเกมนี้มันยากนะฮะช่วงหลังๆเนี่ยผมอยากจะบอกจริงๆว่าภาค Kirby Star Allies เนี่ยระดับยากแค่ไหนนะพี่ก็ผ่านมา 100% แล้วฮะนะแค่นี้มันกระจอกมากเลยเกมเด็กเล่นนะฮะไปเลยเฮ้ย ศูนย์ที่หนึ่งนี่ถึงแบบสบายๆฮะ ตื่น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  ตื่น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 เย่โอ้โห สบายแล้วอะพลังชีวิตมีเยอะแล้วฮะเอาออกไปสักทีดินะมีตั้ง12แล้วเนี่ย ไปสู่ประตูที่5โหด่านนี้มี5ประตูเลยเหรอเยอะไปไหมฮะ ไปเราไม่ทำให้เสียเวลาฮะยิงนี่ต้องยิงเลเซอร์ไปฮะโอ้โหโอ้โหโดนลูกปืนยิงฮะโอ้เกือบตายเกือบตายไม่นะโอ้ นี่เลยทางนี้มียาคูฮะผมจำได้นะ เข้าไปจะเจอร่างวิวนะฮะโอ้ยร่างวิวเยอะเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวอย่างนี้จะอุ้ย กะจะดูด2ตัวเพื่อสุ่ม skill นะฮะแต่ว่าช่างมันเถอะเราไม่จำเป็นเท่าไหร่โอ้ยข้างล่างมีอะไรอ่ะข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างไหนดูซิโอ้มียาคูอีกแล้วฮะแหม่เก็บแต่ยาคูตลอดเลย นี่เข้าประตูบนก็ได้ เฮ้ย ทางนี้ทางลับมันเยอะฮะไหนเราต้องลงก่อนโอ้ยลงไม่ได้เลยว่ะ แล้วลงไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยตัวหน้ากากนี้เดี๋ยวนี่โอ้ยทางนี้ไม่ได้ทางนี้เราต้องเอาฮะเราต้องเอานี่เราเอาหนึ่งอัพนี่ทางนี้ไหนดูเจ้าเฮ้ย ได้ตายสมใจแล้วไง แบงล่างล่างดาบก็ได้ฮะ ไหนโอ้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 ทางนี้มีประตูลับฮะเข้าไป โอ้ ทางนี้มี Burning นั่นเองแปลงร่างเป็น Burning เลยเราจะได้พุ่งไปทะลุบล็อกสีเทาได้นะฮะ แหวนมาฮะแหวนแบบ fire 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 โอ้โหได้อีกหนึ่ง up ฮะสุดยอดไปเลย fire โอ้อย่าเพิ่ง fire โอ้จะโอ้ ไปแล้วฮะ โดนชนทีหายไปเลยเอาพาราซอลก็ได้นี่แน่เอาลมปาดหน้าเอาลมปาดหน้าเฮ้ยเจ้า เฮ้ยวิล่างซูเปอร์แมนหายจำแปลงร่างโอ้โหงี้สวยเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมีระเบิดนิวเคลียร์นิวเคลียร์โอ้โหรีบออกรีบออกฮะเฮ้ยโตเมโต้นี่แน่อ้าว โอ้โหบินโฉบทีโตเมโต้ล่วงเลยฮะเน่าเลย เฮ้ยบินเข้าไปมาสู่จุดสิ้นสุด ยาอ้าวไม่ถึงที่หนึ่งเลย แหมจิตไม่นิ่งฮะจิตไม่นิ่งก็ไม่ถึงที่หนึ่งหรอกนะ ถึงบอสยังไง ปากธงเข้าไปฮะ อุ้ยมีโคโลเซียมด้วยว่ะมาเรามาสู้โคโลเซียมดีกว่าฮะแหมว่างฮะว่างโอ้โหมิสเตอร์ฟอร์ตี้มามิสเตอร์ฟอร์ตี้เหรอโอ้โหอุ้ยอุ้ย skill มันแรงอย่างนี้เราไม่เอาก็ได้ฮะร่างน้ำแข็งเนี่ย เราเอาอย่างเดียวพอโตเมโต้ ที่เหลือไปสู้กับบอสฮะ มีประตู warp ด้วยเรามาเจอกับตัวอะไรเนี่ยตัว Painter ฮะโอ้โหโดนโฉบทีหายเลย นี่โฉบเข้าไปฮะจะวาดรูปอะไรก้อนเมฆเหรอก้อนเมฆไม่สนใจอุ้ยมันพ่นได้มันพ่นได้อย่าจะโอ้โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วต้องหายจ้ำใส่หน้าฮะหายจ้ำใส่หน้าอุ้ยร่างพาราซอนี่แน่อุ้ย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 มันใกล้ตายแล้วฮะ อุ้ยร่างนี้มันโหดสุดยอดเลยแค่บินโฉบแค่บินโฉบเก็บเลยสตาร์รอส ง่ายฮะบอสหรือเปล่าเนี่ยบอสหรือ monster ธรรมดาเนี่ยฮะ เย้ หมดแล้วฮะสำหรับเลเวล2เข้าสู่เลเวล3ครับ Butter Building ตึกเนยนั่นเองฮะโอ้โหโดนวาง bomb ก็สำหรับคลิปในวันนี้ฮะผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วก็พี่อยากจะมาย้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับสิ่งที่พี่อยากจะบอกในวันนี้ก็คือเกม Kirby ที่ลงใน 3DS หรือว่าลงใน DS ต่างๆนานาพี่ไม่สามารถอัดเกมได้นะครับถึงเล่นได้แต่ก็พี่ไม่สามารถอัดได้เพราะว่าเครื่อง 3DS ของพี่ไม่มี Capture Card ฮะไม่สามารถอัดได้เหมือน Nintendo Switch นะครับผมขอให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าพี่ไม่สามารถทำได้จริงๆแล้วก็ไม่อยากใช้ Emulator ของพวกนั้นด้วยครับเพราะว่ายิ่งใช้เครื่องคอมพี่ก็จะยิ่งพังนะฮะพี่ไม่อยากให้คอมพี่พังไวก็ตามนั้นแหละเพราะว่าพี่เคยใช้มาแล้วฮะแล้วก็ส่งผลให้คอมเนี่ยพังไปโดยไวมากเลยเล่นๆอยู่ก็ดับเองจอ blue screen อ่ะ พี่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับคอมพี่ในครั้งนี้นะครับเพราะว่าเสียตังค์มาเยอะฮะแล้วก็สำหรับซีรีส์เกมที่พี่จะทำต่อไปขอย้ำอีกทีนะฮะว่าจะเป็นเกม Resident Evil 2 กับเกม Jump Force เท่านั้นนะครับส่วนเกม Kirby หรือว่าเกมอื่นๆต่างๆนานาเนี่ยมันจะมาเป็นระยะระยะนะฮะก็ขอให้น้องๆเนี่ยติดตามผลงานพี่ เยอะๆเลยนะฮะซึ่งนั่นหมายความว่าพี่จะได้ดูจากน้องๆทุกๆคนนะใน channel เนี่ยว่าคนไหนเนี่ยเป็นคนที่ติดตามผลงานของพี่จริงๆไม่ใช่แค่เกม Kirby แต่ว่าเป็นผลงานของทุกๆเกมนะฮะซึ่งแฟนคลับคนนั้นน่ะเป็นคนที่พี่เนี่ยชอบมากที่สุดเลยครับคือคนที่ติดงานผลงานของพี่ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตามพี่จะชอบคนแบบนั้นมากเลยฮะก็ขอให้เข้าใจตรงกันนะก็ใครที่ชอบคลิปผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ